แล้ว มาค่ะทุกคนจ๋านะคะสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ
แม่ขอ ขอมือถือสองอันหน่อยปิดสวิตช์ไฟแล้วขอหน่อย
สวัสดีค่ะ
จ้ะ ปิดสวิตช์ไฟแล้วก็ดึงปลั๊กออกได้เลย วันนี้วันอาทิตย์ทุกคนจ๋าวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าแล้วนะ นะวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบห้าวันอะไรวัน Merry Christmas นั่นเองค่ะ ช่วงนี้ก็น่าจะมีแต่ละคนก็เฉลิมฉลองกันแล้วใช่ไหมคะเฉลิมฉลองธีมงานกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม มีในส่วนของจับของขวัญจับฉลากกันบ้างแล้วหรือยังนะคะนะวันนี้วลีมาบอกในส่วนของตัวโปรแล้วก็มีในส่วนของของแถมด้วยนะทุกคนนะนะคะเอาไปจับงานได้เลยนะทุกคนนะโปรนี้คือคุ้มมากๆเลยแล้วก็